ครับสวัสดีครับ วันนี้ จะมีคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการใช้งาน ID51 พอดีมีเพื่อนถามมาว่า ไม่สามารถเข้า Your Call Sign ได้กดแล้วไม่เข้านะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่า Your Call Sign มันอยู่ตรงไหน สมมุติว่าเราอยู่โหมด DR นะครับ DR ตรงนี้นะฮะ แล้ว Your Call Sign เนี่ย ของเพื่อนสมาชิกเนี่ยกดปุ่มกลางเนี่ยปุ่มกดเพื่อเข้าไป Your Call Sign เนี่ยกดไม่เข้า แต่ของผมนี่กดเข้าเนื่องจากมีข้อมูลอยู่นะ Your Call Sign ตรงนี้จะต่างจาก Reflector นะครับ Use Reflector ยังไงก็ดูนะ สมมุติว่าถ้าเราเลือก Link to Reflector เนี่ย นะครับ เราหมุนลูกบิดไป มันก็จะมีแค่นี้นะ มี Echo มี Unlink Reflector Link to Reflector นะครับ Use Reflector CQ มันจะไป DCS ไปอะไรไม่ได้ สมมุติว่าเราเข้าลองเข้าดูนะครับ Reflector Link to Reflector นะครับ เนี่ย Direct Input ถ้าสมมุติเรา Direct Input คือ ที่จะไป Reflector ใหม่นะ มันจะเป็นของ D plus เท่านั้นนะครับ REF ก็มันก็จะเลือกได้แค่นี้ ที่เป็นตัวเลข 0 0 1 9 9 นะ สมมุติว่าถ้าเราจะไปโปรโตคอลอื่นอย่าง D plus DCS D Extra เนี่ยจะไปไม่ได้ สมมุติว่าอันนี้เราออกไปก่อนก็ได้นะ สมมุติว่าผมเลือก 822 CL คือไป Reflector 822 นะ ถ้าเราจะบิดก็บิดอยู่ได้แค่นี้นะ แต่ถ้าเราใช้ Your Call Sign นะครับ Your Call Sign ข้อดีเนี่ย Your Call Sign คือจะไป REF 087 ไปอย่างอื่นเนี่ยเราคีย์ไว้ เราจะไป DCS ก็ได้ เชื่อมลิงก์เป็นโปรโตคอล DCS ไปก็ได้นะฮะ ไป Echo to 4 Delta Golf ก็ได้นะสมาชิกที่ถามมาเนี่ยคือสมาชิกต้องการไป Echo to 4 Delta Golf นะครับ แต่กดไม่เข้าเนี่ย ถ้าสมมุติเราเลือก Your Call Sign ปั๊บ เราหัน เราบิดลูกบิดนะ เราเข้าไป REF ได้ ไป Echo to 4 Delta Golf ได้นะครับ ไป REF นู่นนี่นั่นไปอะไรได้นะ หรือว่าไป DCS ก็ได้นะครับ สมมุติเนี่ย DCS 520 ก็ได้นะ แต่ถ้าเราเลือก Reflector ความแตกต่าง อันนี้ผมทวนให้ดูอีกครั้งหนึ่ง Reflector นะครับ Link to Reflector เนี่ยเราเลือกไปแล้วปั๊บ เราก็หมุนได้อยู่แค่ Reflector เนี่ยที่จะไปนะ เราจะไป DCS ไม่ได้ จะไป Echo to 4 Delta Golf ไม่ได้นะ ครับ อันนี้คือความแตกต่าง แต่ของเพื่อนสมาชิกเนี่ย กดเข้าเมนู Your Call Sign เนี่ยกดไม่ได้ เนื่องจาก Your Call Sign ยังไม่มีข้อมูล ผมจะลองนะครับ จะลองรีเซ็ตให้ดูนะว่า หลังจากรีเซ็ตเนี่ยมันจะเข้าไม่ได้ คือถ้าไม่มีข้อมูลอยู่นะใน Your Call Sign จะเข้าไม่ได้นะครับ รีเซ็ตเลยครับ ลงทุนครับ All reset นะครับ yes yes นะครับ รอสักครู่ครับ Reset แล้วเรียบร้อยรวดเร็วนะครับ ให้เหลือหน้าจอเดียวนะครับ โหมด เป็น DV นะครับตัวอย่าง เลือกความถี่อาจจะ ความถี่เดิมก็ได้ อันนี้ไม่สำคัญนะครับ146 2125 200 ก็ได้นะครับ เราลองเข้านะครับ กด CS ก่อนก็ได้ครับ CS คือ Call Sign นะครับ ปั๊บเข้ามา Your Call Sign แต่เข้าไม่ได้นะครับ เหตุผลที่เข้าไม่ได้เนื่องจากถ้า Your Call Sign ไม่มีข้อมูลอยู่เลยเนี่ย เราจะกดเข้าตรงนี้ไม่ได้ วิธีการก็คือออกไปก่อนนะครับ ออกไปเลย ไปที่เมนู แล้วก็มาที่ เลื่อนลงมาครับ DV Memory ครับ Your Call Sign ให้มาเข้าจากตรงนี้นะ Your Call Sign มันจะเป็น blank อยู่ กดปุ่ม Quick นะครับ ปุ่มล่างขวา Quick แล้วก็ Add เข้าไป สมมุติผม ลองเป็น Echo to 4 DA อะไรนะครับ DG นะ Echo to 4 DG ขอไป E 2 4 D Delta Golf นะครับ ตรง name เนี้ยไม่จำเป็นจะต้องใส่เต็มนะ ใส่ให้เรารู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ส่วนตรง call sign เนี้ยต้องใส่เต็มนะครับ ที่เราจะลิงก์ไปก็คือ E 2 4 Delta Golf นะครับ ที่เราจะลิงก์ไปนะ Delta Golf ครับ แล้วก็เว้นวรรคหนึ่งครั้งนะ เนื่องจาก โมดูลที่จะลิงก์เนี่ยอยู่หลักที่ 7 นะ C นะครับ แล้วก็คำสั่งลิงก์อยู่หลักที่ 8 CL นะครับ ถ้า call sign ที่เป็น call sign 5 ตัวเนี่ยต้องมี 1 วรรคนะครับ กดเข้าไป เราได้ name echo to 4 delta golf call sign echo to 4 delta golf วรรค CL นะครับ add write เข้าไปครับ ตอบ yes เรามีแล้ว1 call sign เดี๋ยวเราลองออกไปดูนะ ครับ ว่าถ้าสมมุติเราเข้าทาง CS นะครับ UR your call sign เนี่ยก็จะมาแล้วจะเข้าได้นะครับ แล้วถ้าเราตั้ง D แล้วถ้าเราอยู่ในโหมด DR นะ เราก็สามารถข้อดีคือ DR เนี่ย เราจะสามารถบิดลูกบิดเลือกได้ แต่ตอนนี้เครื่องผมรีเซ็ตผมเลยเข้า DR ไม่ได้นะ no repeater นะครับ No repeater ก็คือเข้า Digital Repeater Mode ไม่ได้ ไม่สามารถเข้า DR ได้ อันนี้คือลองให้เพื่อนสมาชิกได้เห็นว่า ปัญหาถ้าสมมุติท่านเข้าเมนู Your Call Sign จาก Tool หรือจากเมนู ข้างนอกไม่ได้เนี่ย ให้ท่านเข้าไปในเมนู แล้วก็ DB Memory นะครับ แล้วก็ Your Call Sign ให้ไป add อย่างน้อย 1 Memory นะครับ1 Call Sign แล้วถึงจะใช้งานได้นะครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ครับผม คลิปสั้นๆครับ